ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้ความสนใจในการสัมมนาออนไลน์กับทางทีมงาน School MLM Bit นะครับผม สิ่งที่ทุกท่านต้องทำต่อไปนี้นะครับ ก็เพียงแค่รอรับอีเมลนะครับ เพื่อที่จะส่งวิธีการเข้าห้องสัมมนาไปหาทุกท่านนะครับ โดยเมื่อถึงเวลาในการสัมมนานะครับ ท่านก็เพียงแค่เข้าไปที่ inbox ของท่านนะครับ และก็เช็คอีเมลที่ทีมงานของเราส่งหาท่านนะครับ และหลังจากนั้นท่านก็คลิกลิงก์ที่ปรากฏอยู่ในอีเมลนะครับ ท่านก็จะสามารถที่จะเข้าร่วมการสัมมนาออนไลน์กับทีมงาน School MLM Bit ได้อย่างสมบูรณ์แบบครับผมแด่อิสรภาพทางการเงินของทุกท่านครับ สวัสดีครับ